นี่ค่ะ นี่ก็คือขึ้นช่ายนะคะ ที่ปลูกในน้ำ น้องเขากำลังโตสวยเลยค่ะนี่ทุกคน สะอาดไปหมดเลย เห็นไหม ปลูกง่ายๆ ขึ้นช่ายกำลังโตสวยงามมากเลย นอกจากขึ้นช่ายแล้วเราก็มีสะระแหน่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก ทุกคนมาดูนี่ ทุกคนมาดูสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่ใบใหญ่มาก เดี๋ยวจะได้ตัดตรงยอดเขาไปขยายแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ ถ้าเราปล่อยให้เขาเลื้อยแล้วมันจะไม่สวย ยอดจะเรียวลง เราต้องรีบตัดไปขยาย หรือไม่ก็ตัดไปกินได้แล้ว เดี๋ยวหลังจากเลยถ่ายคลิปแล้วเราก็จะได้ตัด นี่ค่ะ สวยมากเลย แล้วก็จะมีผักเป็ดญี่ปุ่นค่ะทุกคน ผักเป็ดญี่ปุ่น นี่ผักเป็ดญี่ปุ่นก็สวยมาก นี้ก็จะเป็น ดูสิ มีอะไรมั่ง อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งต้นขาวค่ะทุกคน กำลังงามค่ะ กำลังสวยมากเลย แถวนี้ แล้วคือสลัด สวยมากๆเลยทุกคน ปลูกอย่างนี้ดีแต่ว่าไม่ได้ก้มให้ปวดเอวเนาะ เรายืนเก็บได้สบายเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่เรายืนทำความสะอาดอะไรของเขาได้ เวลามีใบร่วงใบอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเก็บออก จะมีใบแห้งๆใบอะไร ใบแก่ของเขาล่ะค่ะ ก็จะเก็บออกจากต้นเขาจากกระบะของเขาไม่ให้ร่วงลงไปแล้วก็จะไปเน่าเสียนี่ค่ะ เราต้องเก็บออก สวย ปลูกไว้ชม <laughs> จะตัดกินก็เสียดายนะ ปลูกแล้วน้องเขาน่ารักแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากตัด แต่เรามันก็ต้องตัดนะ อันนี้จะได้เอาไปขายแล้วค่ะนี่ กำลังโตค่ะ อันนี้จะไปขายรอสลัดชุดนั้นเนี่ย แถวนั้นก่อนค่ะทุกคน น่าจะอาทิตย์นี้แหละ จะได้ขาย เพราะว่าน้องสลัดคอสนี่กำลังเริ่มลงใหม่แถวนี้ยังไม่โต ส่วนตรงนู้นน่ะใกล้จะพอขายแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปพร้อมตัวนี้แหละ ก็เลยรออยู่ น้องเขาก็เลยเบ่งบานเต็มที่เลย สาวสวยสะพรั่งเลย เดี๋ยววันนี้ว่าจะมาเอามะละกอ มะละกอสุก เก็บมะละกออีกที ว้าว สวยมากเลย โอ้ เหลืองชุบ ลูกหนักดีจังเลย มะละกอฮอลแลนด์ กินลูกสุกได้ เนื้อเขาจะเป็นสีออกชมพูนิดๆ นี่ค่ะทุกคนผักของเราเพิ่งจะลงมีคอสแล้วก็ไออะไรนะ เรดโอ๊ก มีเรดโอ๊กแล้วก็คอสค่ะ ต่อไปก็จะได้เก็บตรงนี้ ส่วนตรงนี้อนุบาลอยู่ต้นยังเล็กยังไม่ได้ลงค่ะ กล่องเตรียมพร้อมไว้แล้ว ชุดนี้ก็จะเอาออกเหมือนกันค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ชมสวนนิดๆหน่อยๆค่ะ